สวัสดีครับ เจอกับ All New D-Max สองจุดห้า ดี ดี ไอ นะครับ เสี่ยเท่งฮะ อยู่แถวฉะเชิงเทรามาด้วยกันในคันเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> หนึ่งจุดเก้า ไปเพื่อนกันมานะครับ ขอบคุณช่างจีด้วยนะ เส้น สามห้าเก้า เขาแนะนำกันมานะครับ คันนี้เป็นไฟ powerX Step สอง นะ จูนควันเบิ้ลตัดได้กับหัวฉีดเดิมนะ คันนี้เป็น สองจุดห้า ดี ดี ไอ โบธรรมดานะ ยูโรสี่ นะครับ ก็ปลดล็อกปลดล็อกในเรื่องของเหยียบคลัตช์ใส่เกียร์แล้วคันเร่งช้า คันเร่งหน่วง คันนี้ก็ปลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า รถมีแค่ท่อใบเดียว หัวฉีดเดิมเทอร์โบเดิมเป็นยังไงกับไฟ powerX Stage สอง นะครับ powerX รุ่นใหม่นะครับสวัสดีครับคุณเท่ง
สวัสดีครับ
มันไหม
มันครับผม
น่าผมเห็นคุณเท่งบอกว่า เอ่ออยากระเบิ้ลตัดสับระเบิดนะ วันนี้ก็แนะนำวิธีการเบิ้ลตัดสับระเบิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูควันเบิ้ลตัดกัน เอาเบิ้ลก่อนเบิ้ล เบิ้ล ไส้จะทะลักออกมา อ่าเดี๋ยวลองวิ่งกันดู อ่าพร้อมนะ ใส่เกียร์หนึ่งนะ อ่าพร้อมแล้วป้อ สอง สาม โอ้โหสี่ครับแหม <laughs> เล้าจริงๆนะ ยังหัวฉีดเดิมอยู่ ยังหัวฉีดเดิมอยู่นะครับ ขอบคุณช่างจีด้วยนะ แนะนำกันมานะ เส้นสามห้าเก้าออกสักแก้วนะครับ powerX ฮะ step นี้มาได้นะครับ step สองชอบควันก็จัดให้ได้นะฮะ ลั่นจริงๆลั่นจริงๆนะครับ แหม โอ้โหระเบิดอีกแล้ว ว้าหล่อจริงๆครับ ขอบคุณเสี่ยเท่งจริงๆครับ powerX ฮะ มาได้ครับ